เล่นกับลูก เราจะเตือนลูกเป็นภาษาอังกฤษ เราจะพูดว่ายังไงนะอ่าอย่างเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราสอนลูกเก็บของเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็คือให้เขาเก็บของ tidy up please ก็คือเก็บของด้วยนะลูกอ่าพอเก็บของเสร็จแล้วอ่าแล้วจะบอกว่าทำเสร็จแล้วค่ะ จะพูดว่ายังไง ก็ I'm done I'm done อ่าหรือ I'm finished I'm finished ก็ได้นะคะอ่าถัดไป อย่างเราเล่นของเล่นเล่นไปสักพัก แล้วเราก็อาจจะถามเขาว่าของอันนี้อยู่ไหน ของอันนั้นอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ อย่างเราอาจจะถามว่านกตัวนั้นอยู่ที่ไหน Where is the bird? Where is the bird? อ่านะคะ ก็คือนกอยู่ที่ไหนอ่าอย่างโอเค อย่างสมมุติว่าเราจะบอกลูกเราว่า มาตรงนี้หน่อยค่ะ มาตรงนี้หน่อยนะคะอ่าก็จะเป็น Please come over here. Please come over here. อ่าก็คือ ก็อาจจะบอกให้ลูกเดินมาตรงนี้หน่อยค่ะ Please come over here. เราเล่นกันไปอาจจะถามลูกว่าเป็นยังไงบ้างลูกสนุกไหมคะ สนุกไหม Is it fun? Is it fun? เป็นประโยคคำถามนะคะ ก็คำท้ายก็จะเป็นเสียงสูง Is it fun? Is it fun? อ่านะคะ แล้วก็พอเล่นเราก็อาจจะเตือนลูกให้ระวังด้วยนะ ระมัดระวังด้วยนะ Be careful. Be careful หรืออาจจะ careful ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะพูดเป็นทางเต็มประโยคก็เป็น be careful. Be careful นะคะ ระวังด้วยนะอ่าเดี๋ยวพี่พินจะทวนให้นะคะ ก็มี I'm done. I'm done. Where is the bird? Where is the bird? Where is the cat? Where is the cat? Please come over here. Please come over here. Is it fun? Is it fun? Be careful. Be careful.